เจอกันอีกแล้วกับ RIFAIE Exclusive นะครับ วันนี้ก็มีน้ำหอมอีกแบรนด์หนึ่งมาแนะนำนะ เป็นแบรนด์น้ำหอมของอาหรับที่โด่งดังก็คือ Al Rehab Cloud Perfume นั่นเอง วันนี้จะมาแนะนำคือชื่อว่า Choco Musk Eau de Parfum ห้าสิบมิลลิลิตร นะครับ กล่องของมันแสนธรรมดานะครับ แต่กลิ่นของมันวิเศษมากเลยนะครับ หอมติดทนนานนะครับ กล่องของมันเนี่ยจะเป็นรูป choco นะครับ แล้วก็มีกลิ่นคล้ายๆวานิลานะครับ ผสมกลิ่นของมันเนี่ยจะจะหอมมากเลย
Choco Musk เนี่ยจะดังในกลิ่นของ
นะครับ
oil มาก่อนนะครับ oil นะครับ ขนาด สามมิลลิลิตร หกมิลลิลิตร นะครับ ติดทนแบบทนมากๆเลยนะครับ ติดทนนานด้วยนะครับ Choco Musk เนี่ยผมการันตีนะครับว่าหอมกลิ่นแนวขนมเลยนะครับ แนว choco นะครับ เหมือนอยู่ในอ่าเหมือนเราสั่งอ่าพวกอ่าใน Swensen's นะครับ เป็นกลิ่น choco นะครับอ่า choco อร่อยมากเลยนะครับของ choco นะครับ ขวดของมันนะครับ มาดูขวดดีไซน์ขวดนะครับ ก็ครึ่งนึงนะครับ มันจะดีไซน์แปลกกว่าเพื่อนนะครับ ก็คือเหมือนกับเขาทำมาแบ่งเป็นหนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะครับเขาทำมาดีไซน์เป็นครึ่งหนึ่งแล้วก็ตัวอักษรเนี่ยจะจะติดนะครับ เป็นตัวอักษรจะพิมพ์ติดไปในขวดเลยนะครับ ตัวอักษร Choco Musk นะครับของ Al Rehab ตัวนี้ ดีไซน์สวยมากนะครับ ก็ดูแปลกตาดีนะครับ ผมก็ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ขวดที่มาแบ่งครึ่งแบบนี้นะครับ ก็ราคาก็ไม่แพงนะครับ ไม่ไม่แพงนะครับ ราคาจับต้องได้แล้วก็กลิ่นหอมมากนะครับ ตัวนี้เซ็กซี่มากเลยนะครับ กลิ่นแบบว่าเซ็กซี่ต้นๆเลยนะครับของ Al Rehab นะครับ Al Rehab เนี่ยผมนำเข้าไม่เยอะนะครับ Al Rehab นำเข้าไม่เยอะ แต่กลิ่นนะครับหอมมากๆนะครับนะครับ ผมฉีดบ่อยนะครับ กลิ่นนี้จะหอมแบบได้กลิ่นแล้วก็ยั่วยวนเร่งเร้านะครับ แบบว่าชวนเลยนะครับนี้ชวนเลยนะครับ เป็นกลิ่นที่เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยนะครับ เป็นกลิ่นที่ choco จ๋าเลยนะครับ แล้วก็กลิ่น sweet กลิ่นวานิลานะครับ ผสมกันมาแล้วก็มีกลิ่นของมัสนะครับที่ละมุนนะครับ ติดทนทั้งวันนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ กลิ่นนี้ติดทนทั้งวันนะครับ ผมการันตีนะครับว่าเก้าถึงแปดถึงสิบ สิบสองชั่วโมงนะครับ ถ้าติดเสื้อเนี่ยต้องซักออกนะ ถ้าไม่ซักออกเนี่ยติดทั้งวันติดทั้งคืนเลยนะครับ ประมาณ สองสาม วันบางครั้งก็นะครับ อ่านะครับ ขวดนี้นะครับ ใครอยากจะได้ไปนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ ต้องมีติดตัวกันคนละขวดนะครับ ตัวนี้พกพาสะดวกนะครับ เป็น ห้าสิบมิลลิลิตร แล้วก็ของอ่า Al Rehab นะครับผมไม่ได้นำเข้ามาเยอะเท่าไหร่นะครับ ก็ก็จะมีกลิ่นนี้กลิ่นนี้ลูกค้าจะสั่งเยอะเหมือนกันนะครับ ก็มาแนะนำนะครับ มารีวิวว่ากลิ่นประมาณไหนนะครับ ส่วนใครที่ชอบแนวหอมหวานนะครับ แล้วก็แนวขนมแนวอ่าสวีทแนวนะครับ ตัวนี้อบอวลให้เลยนะครับ ตัวนี้ผมให้ สิบเต็มเลยนะครับ สิบเต็มเลยนะครับ ไม่ต้องอธิบายเยอะนะครับ เป็นกลิ่นที่ของ Al Rehab เขาทำมาอย่างดีนะครับ อาจจะเป็น character ของคนใช้อะครับ ตัวนี้คนใช้เนี่ยเป็นแนวออกแนวแบบ อ่าเพย์บอยหน่อยนะครับ แนวเพย์บอยหน่อยนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นแนวแบบเที่ยวเที่ยวหน่อยนะครับ แนวเที่ยวนะครับ ก็ลองคิดดูนะครับว่าเราเป็นแนวไหนนะครับ แต่ว่าจะใส่ไปไปปาร์ตี้พบปะเพื่อนๆอะไรแบบนี้ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ไปใส่แบบไปเที่ยวนะครับ ไปเที่ยวสังสรรค์พบปะเพื่อนนะครับ ผมว่าเหมาะเลยนะครับตัวนี้นะครับมันเป็นยูนิเซ็กจริงนะครับ ใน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 โน้ตของมันนะครับคือจะเป็นแนวยูนิเซ็กจริง แต่ผมให้น้ำหนักนะครับไปทางผู้หญิงมากกว่านะครับ ผู้หญิงนะครับ ผู้หญิงเนี่ยเหมาะเลยนะครับกลิ่นนี้นะครับ ส่วนรูปลักษณ์นะครับ ก็ถือว่าเขาขวดของเขามาตรฐานอยู่แล้วของ Al Rehab เนี่ยเป็นแบรนด์ดังในอาหรับนะในซาอุนะครับ ก็ได้จะได้ยินนะครับในซาอุใน ยู เอ อี ก็ได้ยินนะครับ ในคูเวตในกาตาร์ในแถบคาบสมุทรอาหรับเนี่ยจะดังมากนะครับกลิ่นนี้นะครับกลิ่นนี้เนี่ยใน oil perfume นี่มันจะดังมาก่อนนะ แล้วก็เขาก็ผลิตมาเป็น eau de perfume นะแบบสเปรย์นะครับกล่องของมันทำมาแบบไม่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 ได้หรูเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าแต่ว่ากลิ่นของมันเนี่ยมาตรฐานนะครับ การการแพ็คขวดวิธีการทำก็อย่างดีเลยนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็น่าจะแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้าใครอยากจะมีฟังคลิปถัดไปนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกด Subscribe นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมีน้ำหอมกลิ่นไหนมารีวิวนะครับนะครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไปนะครับนะครับ วันนี้ก็ขอจบแค่นี้ครับ